เฮ้ยสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำเมนู ผัดฉ่ากุ้งสดนะครับมาดูวิธีทำกันเลยครับว่าทำกันยังไงไปเลย
ก่อนอื่นนะครับก็นำกุ้งมาประมาณสิบตัวนะครับ กระเทียมพริกสดนะครับ พริกไทยสดพริกหยวกใหญ่เขียวแดงกระชายสับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับใบโหระพานะครับ นำกระเทียมกับพริกสดเนี่ยไปตำในครกนะครับ นะใส่เข้าไปเลยแล้วเติมเม็ดผักชีนิดนึงนะครับในกรณีเราไม่มีรากผักชีนะครับ ตำทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ตำละเอียดแค่นี้พอนะครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับ นำใบมะกรูดเนี่ยมาซอยอย่างนี้เลยนะครับ นำพริกหยวกมาหั่นยาวๆแบบนี้ครับเพื่อจะได้ไปตกแต่งและสีสันสวยงามน่ารับประทานนั่นเองนะครับ นี่ จากนั้นนะครับเราก็ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยนะครับ นะจากนั้นก็นำพริกกระเทียมรากผักชีเมื่อกี้เนี่ยมาผัดในน้ำมันให้เหลืองแบบนี้เลยนะครับผม นะฮะจากนั้นก็นำพริกหยวกยาวที่เราหั่นไว้เนี่ยใส่ลงไปผัดนะครับ นะจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่กุ้งสดที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไปเลยนะครับ นะผัดไปผัดไปจนมีสีเหลืองแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่เนี่ยกระชายสับเนี่ย กับพริกไทยสดอ่อนเนี่ยลงไปเลยนะครับนะจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันนะครับ นะ นำเครื่องปรุงมาใส่โดยเริ่มจาก ซีอิ๊วขาวนะครับนะซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับนะ น้ำปลาสักหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็จะเป็นผงปรุงรสนะผงชูรสจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วก็เติมน้ำส้มสายชูสักนิดนึงเพื่อดับกลิ่นนะครับผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วนำใบโหระพาที่เตรียมไว้มาโรยใส่ทีหลังนะครับเพื่อไม่ให้มันสุกเกินไปจะได้เป็นสีเขียวสวยๆนะครับผัดให้เข้ากันเลยนะ ผัดให้เข้ากันปึ๊บปึ๊บแบบนี้จากนั้นก็เรียบร้อยน่ากินมากนะครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ อ่านี่เลยพร้อมเสิร์ฟแบบนี้เลยนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ โอ้โหน่ากินมากเลยนะครับ